ลายราชรถทอยกดอก หกตะเกาะลายลูกแก้ว สวยงามมาก ไม่มีชายคลุยนะคะผืนนี้ปกติแล้วแพทจะโพสเนี่ยมีชายคลุย อันนี้ไม่มีหน้านางไม่มีชายคลุย แต่ว่าตอนนี้นะคะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วผ้าไหมนะคะ หลังจากที่เข้าสู่ฤดูหนาวโควิดโควิดรอบนี้ที่จางหายไปเริ่มดีขึ้น ผ้าไหมขึ้นราคาแล้วนะคะ แต่ไกด์แพทยังตรึงราคาให้คุณผู้ชมนะคะ ที่อยากได้ผ้าไหมยกดอก สวยงามมากๆ ไม่มีหน้านางชายคลุย ซึ่งลายราชรถเป็นลายแห่งความเป็นสิริมงคลนะคะ เหมือนกับว่าราชราชรถมาเกย รุ่งเรืองดีต่อชีวิตแอซึ่งถือว่าราชรถก็คือนะคะ โชคลาภยศตำแหน่งที่ได้รับโดยไม่คาดหวัง เพราะฉะนั้นราชรถจงมาเกยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ซึ่งลายราชรถนี้เป็นยานพาหนะแบบล้อเลื่อนนะคะนี่เห็นไหมคะ มีช้าง มีม้า นี่ให้ชมนะคะ สวยงามมากๆเลยสำหรับผืนนี้ไม่มีหน้านาง ไม่มีชายคลุยเออทอหกตะกอ ยกดอกลายลูกแก้ว ชมลายกันใกล้ๆอ่าสามพันสามเอ้ยไม่ใช่เออใช่ <laughs> สามพันสามร้อยห้าสิบบาท ราคาเบามากนะคะ ที่อื่นเขาขาย สามพันห้าร้อย ไกด์แพทยังตรึงราคาให้คุณผู้ชมที่ตอบแทนโดยการเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ จนผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงยังให้ตรึงราคาจนถึงปีใหม่นะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้ใช้ผ้าไหมสุรินทร์ที่คัดเลือกจากคนสุรินทร์โดยไกด์แพทเพราะฉะนั้นผืนนี้ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งถ้าต้องการอาบน้ำยาก็เย็บริมก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมเอฟมากันนะจ๊ะ ลายราชรถค่ะโชคลาภขอให้มาติดคุณผู้ชมไวๆเร็วๆ เหมือนกับราชรถมาเกยเลยนะจะบอกให้ เมื่ออยู่ในตัวคนค่ะ เหมือนสมมติเป็นหุ่นเป็นคนนะ ลายราชรถก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นให้ไวให้ไวจ้า ราชรถได้มาเกยแล้วทอสอดริมนะคะ ทอสอดริมด้วยให้ชมนะคะ นี่คือการทอสอดริมจะทำให้ผ้าไหมคงทนยาวนานนี่เรียกว่าทอสอดริมจ้า ชมผืนต่อไปเป็นผ้าไหมสุรินทร์ทอสามตะกอมีหน้านางชายคลุย เป็นลายกุหลาบพันปี ให้ชมท้องผ้าเต็มๆขนาดหนึ่ง คูณสองเมตร เป็นงานที่ไกด์แพทคัดมาในคลิปนี้ และราคาหลากหลายเพื่อให้คุณผู้ชมเลือกเป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะนำไปสวมใส่เองจะนำไปเป็นของฝากได้หมดถ้าคุณผู้ชม สดชื่นแน่เห็นไหมสวยไหมเดี๋ยวให้ชมแบบใกล้ๆนะคะแป๊บหนึ่งจ้ะ อ่ะให้ชมหน้านางแบบใกล้ๆซึ่ง ให้ชมลายกุหลาบพันปีใกล้ๆนะคะเพราะว่ากุหลาบพันปีน่ะหมายถึงต้นไม้ที่ออกดอกสีแดงนะคะซึ่งกุหลาบพันปีในภาษาไทยนี่เขาบอกว่า มาจากดอกที่มีลักษณะคล้ายกุหลาบ แล้วลำต้นมักมีมอสเกาะคล้ายกับมีอายุเป็นพันปีเขาก็เลยเรียกว่ากุหลาบพันปีได้ความรู้พร้อมกับช้อปปิ้งผ้าไหมกับไกด์แพทเนี่ยเออดีไหมเออเพราะฉะนั้น สวยไหม ราคาเบามากค่ะให้คุณผู้ชมเป็นราคาหน้ากี่ยังไม่อาบน้ำยาค่ะ สองพันสามร้อย สามสิบ บาทค่าขนส่งมีการลดราคาให้ช่วงนี้ถึงสิ้นปีเพราะฉะนั้นผืนนี้ ใครจะได้เป็นเจ้าของในราคาเบาๆ สองพันสามร้อยสามสิบ บาทได้ยินไม่ผิดค่ะ สองสามสามศูนย์ คือเลขมันงามแท้เนาะเนาะ ผู้ใดสิได้ไปเนาะเนาะ นี่นะคะ อ่า สวยไหมคะเพราะฉะนั้นรีบโทรมาค่ะ นี่สวยนะคะ กุหลาบพันปี สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะโชว์หน้านางของกุหลาบพันปีนะคะ สวยไหม ถ้าคุณผู้ชมจะโชว์หน้านางแพทให้ดูหน้านางนะงั้นผืนนี้ เป็นของคุณผู้ชมหรือเปล่าให้ไวให้ไวจ้า อ่ะมาอยู่อีกมุมหนึ่งนะคะว่า ถ้าซ่อนหน้านางแล้ว ใส่กุหลาบพันปีแบบนี้เป็นผ้าถุงป้ายก็สวยดีนะคะอ่า เห็นไหมคะ เขียวนี้จะเป็นเขียวแบบออก เอ่ออะไรเดีย จะไม่ไม่เขียวเข้มนะคะเพราะฉะนั้น รีบโทรมานะคะผืนนี้ราคาพิเศษ สองพันสามร้อยสามสิบ บาทยังไม่อาบน้ำยาค่ะ ติดต่อมาด่วนเลยนะจ๊ะเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนๆคุณย่าคุณยายค่ะ